เที่ยวภูทับเบิกกับส.บอลภูไท
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ทางขึ้นภูทับเบิกนะครับ บรรยากาศข้างล่างร้อนมากครับทุกคน แต่รอดูขึ้นไปอยู่ข้างบนดูว่าอากาศมันจะเป็นยังไงครับ บรรยากาศตอนนี้
ตอนนี้ก็ร้อนครับ แล้วก็ น้ำดื่มช่วยได้ แล้วก็ข้างบนเขาก็น่าจะเย็นนะ มีอยู่สองที่ที่จุดชมวิวที่เราจะไปนะครับ
ที่ไหนบ้างครับ
เดี๋ยว จะมีผาหัวสิงกับเป็นจุดลับๆของที่ผมชอบไปนะครับ
ทุกคน ร้อนไหมครับ
ไม่เท่าไหร่โอ้รายการไม่มา ไม่กี่องศาเอง
ดูการแต่งตัวของเพื่อนผมนะครับทุกคน โอ้แม่งเท่ชิบหาย นะครับทุกคนครับตอนนี้อยู่ประมาณ กี่กิโลแล้ว ก่อนที่จะถึงภูทับเบิกครับทุกคน
ถึงจุดยอดก็ประมาณอีก10
ประมาณ
กิโลครับ
อีก 10กิโล
มาได้ครึ่งทางของทางขึ้นภูทับเบิกนะครับ
ฮะ
ที่หน้าเซเว่นที่เราจอดแวะเมื่อสักครู่
นี่ฮะเขาเรียกว่า
ก็ขี่ประมาณ10 นาที
ครับผม
ก็เป็นวิว ทางขึ้นในตรง แนวจุดชมวิว จอดแวะข้างทางส่วนมากจะมีมอไซค์ครับที่จอดแวะได้
นี่นะครับบรรยากาศระหว่างทางนะครับผม ทุกอย่างคือสิ่งสวยงามครับ นี่ครับทุกคนอันนี้คือบรรยากาศของผาหัวสิงครับแต่ณปัจจุบันนี้นะครับ คือผาหัวสิงนี่คือเขาทำการ ปิดแล้วนะครับไม่ให้ขึ้นไปถึง ตรงข้างหน้านั่นนะฮะก็คือตรงนี้คือ เขาจะห้ามแล้วไม่ให้ขึ้นไปแล้วเพราะว่า ในอดีตนะครับมีนักท่องเที่ยวที่แบบว่า เขารถมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์มอเตอร์ไซค์นั่นแหละขึ้นไปข้างบนแล้วทีเนี้ยก็คือเหมือนว่าห้ามไปแล้วแต่ว่าเขาก็ยังไม่ฟังครับก็เลย ทำการปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแต่บริเวณใกล้เคียงคือแถวๆนี้ก็ยังมาได้ปกตินะครับทุกคนแต่ก็คือ เอาเป็นยังไงครับบรรยากาศตอนนี้ครับ
ก็อากาศ คือถึงจะมีแดดแต่มันสบายตัวกว่านะครับ ตอนนี้ก็กินน้ำดับกระหายแล้วก็อาจจะมีน้ำแกงฮวยเย็นๆพร้อมเสิร์ฟแต่เอาไว้ก่อนหาที่ร่มๆก่อน
นี่ครับทุกคนบรรยากาศดีมากฮะ แต่ถามว่าร้อนไหมอากาศมันก็ไม่ได้ร้อนขนาดนั้นครับมันเป็นแบบ
ตรงนู้นไปที่กลางเต็นท์
ร้อนแบบอ่อนๆนะทุกคน
ไม่อยากขึ้นไปตรงนู้น
นี่ฮะไอ้ตัวนี้ก็กำลังจะทำการ สร้างที่พักใหม่นะฮะทุกคน หลายปีแล้วครับประมาณ3 ปีแล้วที่ไม่ได้ขึ้นมา ขึ้นมาแล้วก็บรรยากาศก็เหมือนเดิมครับทุกคน น่าเที่ยวเหมือนเดิม ยินดีต้อนรับสู่ภูทับเบิกนะครับ สถานีต่อไปนะครับทุกคน เราจะไปไหนลองมาถามไกด์กันดูครับ สถานีต่อไปเราจะไปไหนครับ
เดี๋ยวจะไปตรงจุดชมวิวที่ เขาเรียกว่าอะไรวัดอุณหภูมิแล้วกันนะครับ
อ๋อโอเคจุดสูงสุดของภูทับเบิก
แถวๆนั้น จุดสูงสุด ใช่ใช่
โอเคครับผมไปดูกันครับทุกคน นะครับทุกคนครับตรงจุดนี้นะครับคือจุด ความสูงจากน้ำทะเลอยู่ประมาณที่ 1,667 เมตรนะครับทุกคน นี่นะครับ อยู่บริเวณรอบๆล่าสุดตรงนี้ก็จะมีร้านกาแฟนะครับตรงนี้ก็ที่คล้ายๆเขาบอกว่าจุดพักรถครับทุกคน
เป็นจุดขายของฝากในเขตของ หน้าอุทยานภูหินร่องกล้านะครับทางนู้นเป็น อุทยานภูหินร่องกล้า
เอาละครับทุกคนครับตอนนี้ฟ้าหลังฝนกับฝนเพิ่งหยุดตกเมื่อกี้นะครับดูบรรยากาศไอเราก็อุตส่าห์เดินตามหาทะเลหมอกนะครับเวลานี้ก็ยังไม่มีทะเลหมอกอยู่นะทุกคนแต่บรรยากาศก็เป็นไงบ้างครับ
เป็นหมอกฟุ้งครับหมอกฟุ้งก็เป็นบรรยากาศที่มัน อากาศสดชื่นอ่ะ ฟ้าหลังฝนจริงๆเลยสดชื่นมาก
ครับ
ก็วิวข้างล่างก็อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเพราะฝนลงไปทางด้านนู้นละเราตะกี้เรานั่งหลบฝนอยู่ในศาลา
ครับผม
ตอนนี้อยู่ เป็นที่จุดชมวิวของ ทับเบิกนะครับที่จุดที่สูงที่สุดของทับเบิก
ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมส.บอลภูไทด้วยนะครับ